เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเอง กับทุกประเด็นด้านสุขภาพ พบดัชนีบ่งชี้ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุข กับทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีมีความสุข ด้วยสุขภาวะสำหรับทุกช่วงวัย เข้าใจพัฒนาการของแต่ละช่วงวัยให้อยู่ร่วมกัน อย่างสร้างสรรค์อิ่มสุข แลกเปลี่ยนแบ่งปันเคล็ดลับสุขภาพดี พร้อมทำความเข้าใจถึงพื้นฐานด้านการพยาบาล เพื่อให้คุณเริ่มต้น Active สร้างสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองง่ายๆ ทุกวันอาทิตย์ แปดนาฬิกา ในรายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน โดยอาจารย์อนุสรณ์แน่นอุดร ผู้เชี่ยวชาญด้านการพยาบาลชุมชน คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกัน กับวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองกับทุกประเด็นด้านสุขภาพ ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุขกับทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีครับสำหรับรายการ Wellness Talk ผลิตรายการโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ เราจะมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life สัปดาห์นี้มาพบกับผมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์ครับ และในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับถุงน้ำรังไข่หลายใบ กับอาจารย์ดวงเดือนดวงสำราญครับ อาจารย์อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับ ครับผมวันนี้ถุงน้ำรังไข่หลายใบ น่าจะเป็นเรื่องของคุณผู้หญิง ถูกไหมอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีผลเรื่องของของการตั้งครรภ์
ค่ะค่ะ
ถูกไหมครับอาจารย์ครับนะครับ ดังนั้นภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบนี่เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ไม่ทราบว่าอาจารย์เนี่ยเคยได้ยินโรคนี้มาก่อนไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ย เออพูดไปเหมือนเมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยเท่าไหร่เนาะ แต่ปัจจุบันเนี้ยพบโรคเนี้ย
ครับ อืม
คือหมายถึงพูดถึงโรคเนี้ยกันมากขึ้น แล้วก็มีคนที่มีปัญหาสุขภาพพวกนี้มากขึ้น
ครับ
ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ จะนำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟัง
ครับ อืม
อ่า ทุกท่านให้ให้ให้ฟังกันเนาะ
ครับผม
คือจริงๆในโลกผู้หญิงเนี่ยที่มันเป็นปัญหากับสุขภาพแล้วเราพูดถึงกันบ่อยๆนะ มันก็จะมีเรื่องของเนื้องอกใช่ไหมคะที่เราเคยได้ยิน
ครับ อ่านเนื้องอกในมดีลูกอาซีด
อ่าซ สใช่ไหมคะที่เคยได้ยินอ่ะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็โรคนี้ค่ะ
ฮะ อ๋อ
โรคถุงน้ำรังไข่หลายใบค่ะ
ครับ
อ่าถ้าพูดเป็นชื่อโรคที่เป็นทางโรงพยาบาลเขาเรียกก็จะเป็น พี ซี โอ เอส ซึ่งมันเป็นตัวย่อนะคะ
ครับ
แต่แต่พอพูดบ่อยบ่อยๆกันมากขึ้นก็จะเริ่มชินใช่ไหมคะเริ่มคุ้นหูเนาะ
ครับ อ่า
แล้วอย่างเมื่อกี้อาจารย์ถามว่า มันคืออะไรใช่ไหมคะ
อืมอืมครับ
อ่าเราก็ขอปูพื้นอย่างนี้ค่ะอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้หญิงอะเนาะมันก็จะมีมดลูกอะรู้จักเนาะอาจจะมีท่อน้ำไข่และส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือรังไข่
ครับ ครับ อ่า
ก็ชื่อก็ตามนั้นก็คือเป็นที่อยู่ของไข่
ครับ ครับผม
ของของในผู้หญิงอะนะคะ
อ่า รังไข่ก็จะมีซ้ายกับขวา
ที ใช่ มันมันก็ควรจะเป็นที่อยู่ของไข่ตามหน้าที่ของมันเนาะอ่า
ถูกไหม ครับ อ่า
แต่ตอนนี้เราพบความผิดปกติก็คือว่ามันเกิดลักษณะไข่ที่อยู่ในถุงถุงรังไข่เนี่ยมันเยอะอย่างเยอะมากเลยแต่มันไม่โตมันอยู่แบบเยอะๆๆๆๆเขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบก็จะเหมือนไข่มุกสร้อยไข่มุกหรือลูกประคำอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นแบบเม็ดๆเยอะๆเนี่ยค่ะ
ครับ อืม อ่า หรือหอยเชอรี่ไหม
<laughs> อันนี้ก็ยังไม่มีใครกล่าวอ่ะแต่พอจะนึกภาพออกเนาะแต่ทีนี้สิ่งที่มันกระทบจากการที่มันเป็นอย่างนั้นแล้วก็คือมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนเพศที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะ
<laughs> มีไข่แล้ว อ่า อ่า คล้ายๆ ครับ ครับ อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีผลอะไรต่างๆที่มันเกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนนะคะอย่างเช่นเรื่องของลักษณะที่แสดงออกจากการถูกดูแลโดยฮอร์โมนเพศลักษณะความเป็นผู้หญิงก็อย่างเช่นเกี่ยวกับประจำเดือน
อืม ครับ อืม ครับ
การมีไข่ตกเนาะ
อืม
หรือถ้าเป็นลักษณะทางเพศของผู้ชายก็จะมีเรื่องของขน
ครับ
ค่ะขน
อืม
มีอะไรอีกอะสิวอย่างเงี้ยเป็นต้นพวกนี้มันก็จะมาเป็นปัญหาสำหรับสำหรับคนที่เป็นโรคนี้แล้ว
ครับ ครับ
และที่สำคัญเนาะมีผลต่อการตั้งครรภ์มันจะทำอันก็ก็มันเกี่ยวเนื่องมาจากการที่ว่าพอไข่มันตกแบบไม่เป็นปกติการตั้งครรภ์ก็จะยากขึ้น
อืม ครับ อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเราฟังดูเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะน่ากลัวเนาะคือ
อืม
มันสามารถมีโอกาสเป็นมะเร็ง
อืมรังไข่
บริเวณ อ่าคือคือเราบอกว่ามันเป็นปัญหาผิดปกติที่การไม่มีประจำเดือนที่การไม่มีประจำเดือนก็คือการไม่เกิดการหลุดลอกของบริเวณเยื่อบุผนังโพรงมดลูกเนาะ
อ่า ครับ ครับ
อ่ะพอมันไม่ลอกออกมาก็หนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นไอเนี้ย
อืม อืม
เริ่มเริ่มที่จะอ่าพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้โดยง่ายคือมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นกว่าคนที่ไม่เป็นโรคนี้
ครับ ครับผม
อ่ะอันนี้ก็สรุปให้รู้จักกันก่อนเนาะว่า
อืม
จริงๆแล้ว พี ซี โอ เอส คืออะไรก็คือลักษณะของถุงรังไข่ของเราซึ่งมีไข่อยู่หลายใบมากนะคะค่ะ
ครับครับผม อ่า ก็คือโดยปกติอาจจะมีแค่ใบเดียวถูกไหมอาจารย์ โดย โดยโดยปกติ
ก็ คือปกติเราจะมีไข่บรรจุอยู่ในถุงอยู่แล้วแต่มันจะโตเดือนละใบ
เดือนละใบอ่า
แล้วก็ตกมา
อ่าแต่อันนี้คือ
อาทีละใบ แต่อันนี้มีแต่ไม่โต
มีหลายใบแต่ไม่โตแล้วก็ไม่ตก
ไม่โตแล้วก็ไม่ตก
อ่า พอไม่ตกปุ๊บก็คือแสดงก็แสดง
ปัญหาก็ตามมาละ
ก็แสดงออกให้เห็นถึงเรื่องของการมีประจำเดือน ก็จะไม่มีประจำเดือน
ใช่ก็จะชัดที่สุดละ
อ่าแล้วสุดท้ายก็พอไม่ตกมันก็หนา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 ขึ้นถูกไหม
อ๋ออ๋อ
อ่านะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะเอาลักษณะอธิบายง่ายๆ
อันนี้ทำความเข้าใจง่ายๆเนาะค่ะ
นะครับ ดังนั้นแปลว่าคุณผู้หญิงตอนนี้ที่อยู่ในภาวะช่วงของวัยที่มีประจำเดือน ต้องสังเกตตัวเองแล้วว่าประจำเดือนตัวเองมาปกติไหม
ค่ะ
คำว่าประจำเดือนคือมาทุกเดือนเนาะเกือบทุกเกือบเกือบจะทุกเดือน
ก็ ประจำของทุกเดือนเนาะตามชื่อมันอ่า
ประจำของทุกเดือนดังนั้นถ้าคุณผู้หญิงบางท่านที่ที่อยู่นะตอนนี้กำลังได้ยินอยู่แล้วแบบว่า อาจารย์สามเดือนยังไม่มาเลย แล้วเป็นแล้วแล้วเราเป็นวัยที่กำลังเจริญพันธุ์อ่ะวัยเจริญพันธุ์ก็คือตั้งแต่เริ่มสู่ตั้งแต่วัยรุ่นใช่ไหมครับเริ่มวัยรุ่นจนไปสู่เอ่อวัยผู้ใหญ่ตอนปลายก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เราเนี้ยจะเริ่มมีประจำมีประจำเดือนอยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆมันไม่มาโดยเฉพาะวัยรุ่นหรือวัยทำงานแล้วไม่มีเนี่ยอาจจะต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่าจะมีภาวะนี้หรือเปล่านะครับ
คือโรคนี้เนี่ยมันก็เป็นโรคที่เกิดในวัยเจริญพันธุ์
อ่า
เพราะว่ามันเป็นวัยที่เริ่มมีการ
สร้างฮอร์โมน
สร้าง ฮอร์โมนเพศชัดเจน
ครับ
แล้วก็มีการไข่ตกเนาะในในผู้หญิงเนาะ
ครับครับ ครับ
แล้วก็มีประจำเดือน ซึ่งก็คือเป็นช่วงที่เป็นวัยเจริญพันธุ์ที่เราเรียก
อืม
เพราะฉะนั้นอายุก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่เข้าสู่วัยรุ่นแล้วเริ่มมีการมีประจำเดือน
อ่า
จนไปจนกระทั่งถึงระยะวัยหมดประจำเดือน ซึ่งบางคนก็จะอ่าสี่สิบห้า ห้าสิบก็ยังมีเนาะก็
ครับครับผม
ก็เป็นประมาณนั้น คือช่วงเนี้ยทุกคนก็จะมีโอกาสที่จะเป็น
อ่า ครับ
อ่าโรคนี้ได้ที่จะพบโรคนี้ได้เนาะทีนี้เมื่อกี้อาจารย์อ่าไม่ทราบว่าเมื่อกี้ถามถึงสาเหตุหรือยังแต่สาเหตุเนี่ยนะคะ
อืม ยัง
ถ้าพูดให้ฟันธงไปเลยว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเนี่ย มันก็คือมันมันไม่แน่ชัด
มันเป็นปัจเจกบุคคล
ขอขอขออภัยค่ะค่ะ
อ่ามันเป็นปัจเจกบุคคลมันไม่สามารถบอกได้ชี้ชัดว่าเป็นสาเหตุอะไรบ้าง
คือ มัน มันมีปัจจัย
อ่า
หลายๆอย่างนะคะมารวมๆกันนะคะ
ร่วมกัน ครับอ่าดังนั้นสาเหตุหลักๆที่ที่มีการศึกษาเกิดขึ้นมาที่ส่งผลต่อการมีเอ่อถุงน้ำในรังไข่หลายใบเนี่ยมีอะไรบ้างอาจารย์
คือสาเหตุถ้าจะ
จะได้พิจารณาได้บ้างอืม
ถ้าจะพูดให้ตรงที่สุดมันคืออะไรที่มันเป็นผลต่อการสร้างฮอร์โมน
ครับ
อ่าส่วนนั้นนะคะ
อ่า
ซึ่งถ้าจะให้อ่าหมายถึงบอกถึงต้นกำเนิดเรื่องของการสร้างฮอร์โมนที่ผิดปกติอันนั้นมันก็จะลึกไปอะเนาะ
ครับครับ
สรุปว่าถ้ามีการที่มีการผลิตฮอร์โมนที่ไม่ปกติ แล้วก็จะมีสภาพของการลักษณะมีฮอร์โมนผู้ชายมาก
ครับ
ในในผู้ในในเพศหญิง
ในเพศหญิงแต่มีฮอร์โมนเพศชายมาก
ซึ่งเราก็อ่าหรือไปเรื่องของเอ่อเรื่องฮอร์โมนนิดนึงนะคะถ้าของผู้ชายก็จะเป็นแอนโดรเจนใช่ไหมคะอ่าซึ่งก็จะแสดงลักษณะความเป็นชายทั้งหลายแหล่มี
ครับ อ่า ครับ
เสียงเปลี่ยนมี
อ่าอ่าอ่า
ขนดกมีอะไรพวกนี้เนาะแต่พอมาอยู่ในเพศหญิงอ่ามันก็จะทำให้ลักษณะพวกนี้เกิดในผู้หญิงนะ
อืมอืม ครับ เพศหญิง ครับ
แล้วมันก็จะทำให้ลักษณะความเป็นหญิงเองเนี่ย
ลดน้อยลงอ่า
ถูกบดบังอ่านะนี่ก็เป็นสภาพของการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนที่พูดนอกจากนี้ปัจจัยอื่นๆที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องก็อย่างเช่นอ่าอ้วนน้ำหนักเยอะ
อ่า
ว่าพวกนี้จะเริ่มเข้ามาเกี่ยวแล้ว
ครับ
นะคะอ่าอันนี้เราเอาแค่เราที่รู้จักรู้จักกันก่อนเนาะเพราะว่าปัจจัยมันจะเยอะมากจนจนทางแพทย์เนี่ยเขาก็บอกว่ามันเกิดจากสาเหตุหลายอย่างนั่นแหละนะแน่มันไม่ค่อยแน่ชัดอ่ะแต่พอจะบอกได้ว่าเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ครับครับ เยอะมาก อืม ครับ อ่า
ทีนี้พอพูดถึงสาเหตุมันก็เลยไปพูดถึงอาการได้เนาะว่า
อืม
พอเป็นลักษณะฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ละมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อาการก็จะมีหลักๆอยู่สองอย่างเอาหลักๆนะที่
ครับครับผม
อ่าชัดๆก็คือหนึ่งเรื่องของ ประจำเดือนจะผิดปกตินี่คืออาการที่ผู้หญิงเราอ่ะ
ครับ
จะสามารถรู้ได้ตัวเองด้วยได้ด้วยตัวเองเนาะเพราะปกติเราบอกว่าคำว่าประจำเดือนคือมันเป็นประจำทุกๆเดือน
ครับ
อ่ะแต่ที่ผิดปกติไปคือไม่ไม่เป็นอย่างนี้ละ
อืม
บางรายก็จะมี อ่าประจำเดือนแค่ปีละครั้งสองครั้ง
อื้อฮือ
อย่างนั้นเลย
อือโดยเฉพาะในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยนะ
นะ
มีมี
อ่า
หนึ่งถึงสอง
ซึ่ง
ครั้งต่อปี
ซึ่งก็คือหนึ่งในลักษณะที่ผิดปกติเนาะแต่ถ้าจะพูดถึงว่าเขาจะ
อา อันเนี้ย
ให้ความหมายของคำว่าประจำเดือนผิดปกติไว้ว่าอย่างไรก็คือ
ครับ
ในคนที่มี ช่วงรอบเดือนเนี่ยมากกว่าสามสิบห้าวัน
อื
อ่าหนึ่งแล้วนะ
ม
มีอ่ารอบเดือนเนี่ยมากกว่าสามสิบห้าวัน
ครับ
อันที่สองก็คือมีประจำเดือนหายไป
อืม
เกินสามเดือน
ครับ
อืมนะอันนี้คือจะบอกได้ชัดว่านี่ผิดปกติละ
ครับ
นะคะแล้วก็ควรจะไป พบผู้เชี่ยวชาญเนาะพบแพทย์เพื่อ
อืม
หาสาเหตุแล้วควรไม่นิ่งนอนใจอะค่ะเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นโรคนี้ได้ใช้คำว่าอาจจะเนาะเพราะว่าบางทีมันอาจจะไปเกี่ยวเรื่องอย่างอื่นเกี่ยวกับการผลิตฮอร์โมน
ครับ ครับ
ด้วยสาเหตุอื่นๆได้เหมือนกันแต่หนึ่งในนั้นก็มีโรคนี้ด้วย
อืม
ซึ่งเราก็ อ่า คือคิดว่าค้นหาสาเหตุแล้วรักษาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันจะได้ไม่มีผลกระทบอย่างที่เราพูดไปตอนแรกเนาะในเรื่องมีบุตรยากเอ่ยในเรื่อง
อืม
อ่าต่อไปเป็นมะเร็งได้อะไรพวกนี้นะคะเพราะนั้น
มะเร็งเอยอา ครับ
ให้สังเกตตัวเองในเรื่องของประจำเดือนนี่เป็นอาการแรกเนาะที่เราบอกว่าเป็นอาการเด่นที่เราจะพูดถึงส่วนอาการที่สองก็คืออาการแสดงของการมีฮอร์โมนเพศชายในตัวเราเยอะ
ครับ ครับ
อ่าอย่างบางคนสิวค่ะ สิวนี่เยอะแล้วก็เป็นสิวลักษณะอักเสบเอยหัวช้างเอย
ครับ
เคยเห็นเนาะในในในบางรายอ่ะคือสิวอ่ะอ่าถามว่าเป็นสิวฮอร์โมนในเมื่อเข้าเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยก็เป็นอ่ะเป็นทุกคนแต่มันก็จะเป็นสิวที่ก็อยู่กับเราได้อะนะคะ
ครับผม
สิวมีบ้างอะไรเงี้ยนะแต่บางรายเขาจะมีเยอะมีข้างหลังก็มีอ่ะนอกจากหน้าแล้วยังมีข้างหลังมีตรงไหนอีกมันลามมาถึงหน้าอก
อา อืม
อืมก็มีในบางรายอันเนี้ย จะแสดงอาการให้เราเห็นแล้วว่าเออคุณมีฮอร์โมน
เพศชายเยอะกว่า
อาเพศชายเยอะนะคะ
ครับครับ
มีขนอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมผู้หญิง
หนวด
<laughs> มีหนวดเอ
ผู้ ผู้หญิงมีหนว้ด
ย ขนหน้าแข้งใช่ไหมคะอาจารย์เออบางคนตรงไหนอีกอะเออที่มันผู้หญิงเขาไม่ค่อยขึ้นกันอะเออก็จะมีแบบเด่นมาเลยอะไรเงี้ย
ครับ อา ครับครับผม อา
อันนี้คือ อาการที่สองเนาะที่จะ
ครับ อาการที่สอง
เป็นตัวบอกเราได้ว่าเอ๊ะเราเนี่ยเข้าข่ายน่าจะสงสัยว่ามีความผิดปกติของฮอร์โมนหรือเปล่าเนาะ
อืมๆ
จะได้ไปพบผู้เชี่ยวชาญนะ
อา นะครับ
นะ
ทีนี้การตรวจวินิจฉัยบ้างครับอาจารย์ พอสมมุติว่าเราสงสัยแล้ว อะ ประจำเดือนมา
ค่ะ
มาไม่ มาผิดปกติแล้วแหละ หาย อาจจะ เป็นรอบเดือนเกิน สามสิบห้า วัน หรือ ประจำเดือนหายหายไปแล้วสามเดือนยังไม่มาเลยเรียกก็ไม่กลับมา <laughs> อ่า อย่างแรกแล้วอุ้ยเสริมสงสัยแล้วเอาไปแล้วหนึ่งข้อ อย่างที่สองอุ้ยมีหนวด
อือฮึ
อ้าวสงสัยอย่างข้อที่สองแล้ว อาจารย์ทีนี้ไปปรึกษาแล้วจะคิดว่าเราต้องไปโรงพยาบาลแล้ว เราจะไปตรวจวินิจฉัยอะไรได้บ้างครับในโรงพยาบาลอ่า
ค่ะ การวินิจฉัย
ครับ
อย่างที่อาจารย์พูดมานี่ก็คือเป็นขั้นตอนหนึ่ง เป็นขั้นตอน เอ้ย เป็นวิธีการอย่างหนึ่งเลยในการวินิจฉัยคือแพทย์เขาจะซักประวัติ
ครับครับ ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของประจำเดือน
อืม
ซึ่งอย่างที่เราบอกไปแล้วว่าลักษณะที่มันผิดปกติคือเป็นอย่างไร เนี่ยแพทย์ก็จะถามเรื่องประวัติประจำเดือนของเรามาอย่างไรเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วอย่างที่สองก็คือเรื่องของ อ่าการตรวจร่างกาย ซึ่งก็จะพบลักษณะอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะอันนี้คือเป็นการวินิจฉัยว่าประวัติเข้าข่ายด้วยไหมเนาะ
ครับ อืม
อาการแสดง
ครับ
เข้าข่ายด้วยไหม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเนาะที่มันจะค่อนข้างชัดเจนคือใช้การอัลตราซาวด์ดูที่ถุงรังไข่ ก็จะมีภาพอย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้ค่ะ
อืม
คือถุงก็จะเต็มไปด้วย
ไข่
ไข่หลายใบมากแต่จะเป็นใบที่มีไซส์เล็ก
หลายหลายใบ
ไซส์เล็กๆอ่ะ ไซส์ไม่โตนะ
อ่า ครับผม
ค่ะ เขาก็จะมีเอ่อขนาดที่เขาระบุไว้เนาะ คือปกติอ่ะอ่าอ่าไข่ที่ไม่ถูกกระตุ้น
ครับผม
มันก็จะมีขนาดเล็กกว่าไข่ที่ถูกกระตุ้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ไข่ที่อ่าอ่าอัลตราซาวด์แล้วพบว่ารังไข่เนี่ยมันมีขนาดโตขึ้นมากกว่าเดิมอ่ะสัก หนึ่งจุดห้า ถึง สาม เท่าเนี่ย
อืม
เออ ก็แสดงว่ารังไข่ของคุณอ่ะขยายโตเนาะ แล้วก็ถูกบรรจุไปด้วยถุงน้ำที่ผิดปกติ
ครับ
นะ คือไข่ถุงน้ำในที่นี้คือไข่เรานั่นแหละ แต่มันเยอะเกินไปในนั้น
อื ม
อันนี้ก็คือภาพที่บอกว่าอัลตราซาวด์เราจะเจออะไร
ครับ
แล้วอัลตราซาวด์เราเจออย่างไรถึงจะช่วยในการวินิจฉัยของเรานะคะ
อืม นะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า คือหลักๆอ่า
หลักๆคือซักประวัติเนาะอืม
หลักๆไปซักประวัติก่อน ก็คืออย่างที่เด่นชัดที่อาจารย์เกริ่นไว้แล้วแหละ ก็คือในเรื่องของการมีประจำเดือน รวมไปถึงการแสดงออกถึงฮอร์โมนเพศชายที่มากกว่าเพศหญิง
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะซักประวัติและ
ค่ะ
อ่า ดูวิธีการต่างๆ แล้วตรวจร่างกายแล้วก็ตาม ทีนี้ก็จะมีอันการตรวจพิเศษก็คือในเรื่องของการอัลตราซาวด์ ก็คืออัลตราซาวด์ไปที่รังไข่ แล้วเราอาจจะเห็น
ค่ะ
โอ้โห เห็นได้ชัดเจนเลย ไข่เต็ม มากมายหลายกอง แล้วก็แต่ว่าเป็น เป็นไข่เล็กๆ ไข่ที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าปกติเราก็หนึ่งใบต่อหนึ่งเดือน ถูกไหมอาจารย์ แต่ว่าแต่อันนี้อาจจะมีหลายๆ
ค่ะ
แต่ว่าเล็กแต่ไม่โต อ่ะ อันนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วก็เห็นด้วยการ confirm โดยการอัลตราซาวด์นะครับ
ค่ะ ขอเสริมอีกนิดนึงนะเวลาตรวจวินิจฉัยอะ
ครับ อืม
นอกจากจะมุ่งประเด็นมาทางเรื่องของโรคนี้แล้วเนี่ย
รัง ครับ ครับ
แพทย์ก็จะตรวจเพื่อให้เพื่อเพื่อวินิจฉัยแยกออกนะคะ
อืมอืม
ว่าเป็นจากอย่างอื่นไหมอ่ะอย่างเช่นในเรื่องของต่อมใต้สมองใช่ไหมคะที่มันกระตุ้นให้ผลิตฮอร์โมนเพศเนี่ย
อ่า ครับ อ้าวไทรอยด์
มันผิดปกติอยู่ที่ทางนี้หรือเปล่าอ่าอย่างนี้ค่ะคือ
ครับ อ่าครับผม
อ่าหมายถึงว่าการตรวจวินิจฉัยเนี่ยมันจะเป็นโดยผู้เชี่ยวชาญเนาะซึ่ง
ครับ ครับผม
จะบอกไว้ว่ามันไม่ได้มีแค่อย่างที่เราพูดหรอกมันก็มีเยอะแยะแต่ว่ารายละเอียดมันเยอะรายละเอียดมันเยอะค่ะ
อ่ามันจะ ครับครับผม ก็ ก็คือบางรายก็คืออาจจะเจาะเลือด วินิจฉัยเพิ่มเติมด้วยเพราะบางทีเอ่อ
ใช่ค่ะ ระดับฮอร์โมนเนาะที่มันอยู่ในกระแสเลือด
อ่าก็คือสา สาเหตุของของของการผลิตไข่ที่ออกมาหลายใบแต่ว่าไม่สมประกอบไม่โตเนี่ยอาจจะมาจากฮอร์โมนประเด็นอื่นต่อมใต้สมองที่ที่ active มากเกินไปก็เลยสร้างขึ้นหรืออาจจะมีเรื่องของเอ่อระดับน้ำตาลในเลือดอะไรต่างๆหรือไขมันในเลือดคือมันจะมีความเกี่ยวโยงกันค่อนข้างเยอะเนาะดังนั้นก็อาจจะได้รับการเจาะเลือดเพิ่มขึ้นเพื่อเพื่อดูค่าแลบพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประกอบการพิจารณาในเรื่องของการวินิจฉัยโรคนี้ด้วยนะครับผมทีนี้อาจารย์ครับพยาธิสภาพของโรคมันจะมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับที่แสดงออกได้เห็น
ค่ะ อ่า คือเมื่อกี้เราพูดเรื่องของอาการนะอาการเนาะ
อาการครับ อาการแสดงคร่าวๆก่อนก่อนแล้วไปรับการตรวจเนาะ
อ่า ค่ะค่ะ
อืม
อาการมันก็คือว่าเราจะมีอ่ารังไข่ที่มีที่มีไข่ไม่โต
อืม
นะไข่ไม่โตเพราะฉะนั้นอ่าไม่ถูกกระตุ้นให้ไข่โตแล้วก็ไข่ไม่ตกเนี่ยนะแล้วก็ปริมาณฮอร์โมนเพศที่มันผิดปกติไปเนี่ย
ครับ
อ่าก็จะทำให้ไอ้ไอ้การกระตุ้นเยื่อบุโพรงมดลูกของเราซึ่งเราประจำประจำเดือนของเราเนี่ยมันเกิดมาจากการหลุดลอกของเยื่อบุโพรงมดลูกตรงนี้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น การมีฮอร์โมนที่มันไม่สมอ่าพูดได้ง่ายเนาะก็คือมันมันไม่ปกติสม่ำเสมอเหมือนที่ควรจะเป็นเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะทำให้อ่าส่วนนี้ไม่เกิดขึ้นนะ
อืม
อ่าเพราะนั้นพอเกิดอ่าสิ่งเหล่านี้ที่เราพูดไปก็จะส่งผลตามมาคือในเรื่องของประจำเดือนคลาดเคลื่อน
ครับ
อ่า อ่าอย่างที่บอกก็คือ ถ้าหายไปมากกว่าสามเดือนนะควรจะเรียกว่าผิดสังเกตแล้วนะคะอันนี้อาการทีนี้
อืม ครับ
เกี่ยวเนื่องกันจากเรื่องของไข่ไม่ตก อ่าก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของอ่าการมีบุตรยาก
ครับครับ
อ่าการมีบุตรยากเพราะนั้น
อืม
ปัญหานี้จะตามมานะคะ
ครับ
ทีนี้ อ่า คือคือจริงๆพยาธิสภาพถ้าเราพูดค่อนข้างละเอียดมันก็จะงงๆหน่อยเนาะเราเอาตามอาการ
อืมอืม ครับ
คือมันจะส่งผล
อาการเป็นอาการแสดงที่เห็นได้ชัดเนาะ
อ่าส่งส่งผลประมาณนี้ค่ะค่ะ
อ่านะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือประจำเดือนคลาดเคลื่อนไข่ไม่ตกแล้วสุดท้ายก็รวมไปถึงการมีภาวะมีบุตรยากเนื่องจากว่าเมื่อไข่ไม่ตก
ใช่ค่ะ
การปฏิสนธิก็จะไม่เกิดขึ้นถูกไหมอาจารย์แล้วก็อาจจะมีการปฏิสนธิที่คลาดเคลื่อนอ่าพร้อมแล้วเอามาเจอไม่มีไข่มาไม่ไม่ปฏิสนธิก็ไม่มีลูกก็จะ
ใช่ โอกาสก็จะยากขึ้น
นำไปสู่ ใช่ก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการภาวะมีบุตรยากในที่สุดนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อภาวะของเรื่องของเอ่อที่มีถุงรังไข่มีไข่หลายใบ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทีนี้พอต่อจากตรงนี้แล้วเราก็อืมขอพูดถึงการรักษาเนาะว่า
อืม ครับครับอาจารย์
ถ้าถ้าถ้าเราทราบว่าเป็นโรคนี้เราจะมีการรักษายังไงนะคะ
ครับครับ
ก็พูด ง่ายๆแบ่งออกเป็นสอง สองการรักษาแล้วกันเนาะ
อืม
อันที่หนึ่งคือเราอ่า ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
อ่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เนื่องจากว่าโรคนี้นะมันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัวเนาะน้ำหนักตัว เพราะนั้น พฤติกรรมที่เราเปลี่ยนคือหนึ่งเรื่องของการรับประทานอาหาร
ครับ
ที่ เราก็รู้เนาะอาหารไหนที่ทำให้มันเกิดน้ำหนักเราเพิ่มนะคะก็ควรหลีกเลี่ยงแล้วสองก็คือหมั่นออกกำลังกายนะคะการออกกำลังกายก็ทำให้น้ำหนักเราเนี่ยลดลงนะคะ
ครับ อืม ครับผม ครับ
ซึ่งจะมีผลกับฮอร์โมนนะคะ
อืม
แล้วการรักษาอย่างที่สองก็คือการใช้ยา
ครับ
คำว่ายาในที่นี้คือยาฮอร์โมนก็คือมันก็คือฮอร์โมน
อา
เนื่องจากเรามีความผิดปกติที่ฮอร์โมนเราก็เลยรับประทานยาเพื่อปรับให้ระดับฮอร์โมนเราเนี่ยมันปกตินะก็จะเป็นสองแนวทางในการรักษานะคะก็
ครับ ครับผม อืม
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพร้อมกับการใช้ยา
ครับผม
แต่ก็มีบางท่านอาจจะสงสัยว่าใช้ฮอร์โมนคือฮอร์โมนบางทีเราเจอมาในรูปแบบของยาคุมกำเนิดเนาะ
ครับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกมันโรคนี้มันก็ทำให้เกิดมีบุตรยากอยู่แล้วไปใช้ยาคุม
ๆแล้วเราไปคุมกำเนิดก็ยิ่งมีบุตรยากอีก
อ่า คือแพทย์ผู้รักษาเนี่ยเขาจะพิจารณาว่าตอนนี้เราแค่รักษาโรคนี้หรือเราต้องการมีบุตรด้วยเพราะว่าบางทีเกิดในวัยเจริญพันธุ์ที่เขาวางแผนมีบุตรนะคะเพราะฉะนั้นก็จะใช้วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคู่กับการใช้ยากระตุ้น
อา ครับ อยากมีลูก อา ครับ รัง ข ให้ไข่ตก
ไข่ให้ไข่ตก
อา ครับผม
ค่ะ ถ้าไม่ได้ผลจริงๆก็ถึงจะไปใช้ในเรื่องของการปฏิสนธิภายนอก
อา
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีช่วยเจริญพันธุ์อันนั้นก็จะ
ครับ
advance ขึ้นไปอีก
Advance พร้อมราคา ราคาค่าใช้จ่ายก็จะ Advance ขึ้นไปอีกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีวิธีการรักษา สอง แบบ อย่างแรกเลยก็คือเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับประทานอาหารก่อน อาหารที่มีไขมันมาก ๆ เมื่อเข้าไปในร่างกายมันก็จะไปกระทบกับ เอ่อ ไปรบกวนการ
จะมีผลต่อการสร้างฮอร์โมนค่ะ
ผลิตฮอร์โมนนะครับ ดังนั้น การปรับพฤติกรรมก็จะเป็นสิ่งที่เราทำได้เอง
ค่ะ
เนาะ แต่ว่าพออย่างที่สองก็คือการรักษาด้วยยาหรือการ take ฮอร์โมนเนี่ยก็จะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับ เพราะว่าไม่ใช่สามารถหาซื้อได้เองนะ อย่าจะไปซื้อรับประทานฮอร์โมนเองนะครับ เพราะบางทีการที่เลือกใช้ฮอร์โมนที่
อันนี้สำคัญค่ะ
ไม่ ไม่ปลอดภัยเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบมากกว่าผลดีด้วยซ้ำ ดังนั้นก็
ค่ะอันนี้สำคัญ
การใช้ฮอร์โมนเนี่ยขอให้อยู่ในดุลพินิจของแพทย์ในการรักษาเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะเป็นสองวิธีในการที่จะช่วยในเรื่องของการ
ค่ะ
เอ่อ รักษาเรื่องของ เอ่อ ภาวะถุง เอ่อ ภาวะของถุงน้ำรังไข่หลายใบนะครับผมก็จะ
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของการรักษาประเด็นนี้นะครับ ก็สุดท้ายก็แรก แรกเริ่มเดิมทีก็คือมาปรับที่พฤติกรรมก่อนนะครับแล้วก็ไม่ต้องโทษตัวเองนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยอาจจะเกิดได้กับหลายๆคน เพราะว่าบางทีฮอร์โมนเราสวิง แล้วก็ฮอร์โมนเราอาจจะแบบมีบางช่วงที่ฮอร์โมนเราอาจจะผิดปกติจริงๆ
ค่ะ
มันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ แต่ว่ารักษาได้นะครับ อาจจะไม่ต้องโทษกันเนาะ บาง บางทีอยากจะมีลูกในช่วงเนี้ยแบบ เลิกดี <laughs> เลิกดีปฏิสนธิได้แต่สุดท้ายอ้าวดันมีภาวะนี้อยู่ก็ก็จะมาตำหนิติเตียนกันจริงๆคือมันไม่สามารถบอกได้เนาะอาจารย์ว่ามันจะเป็นตอนไหนนะครับก็
ค่ะ
ให้ให้เขาเข้าถ้าสมมติว่าเป็นครอบครัวแล้วก็ให้ทำความเข้าใจกันก่อนแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษากันไปนะครับแล้วก็เมื่อพร้อมเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะบอกเองว่าโอเคเดี๋ยวก็อาจจะเทคฮอร์โมนให้เพื่อให้ไข่ตกแล้วก็ปฏิสนธิได้นะครับอยู่ในการรักษาของแพทย์อีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ที่เรามาพูดคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับการภาวะของถุงน้ำรังไข่หลายใบนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่มีความสนใจเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังใหม่ในสัปดาห์หน้าทาง
ค่ะ
เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life วิทยุราชมงคลธัญบุรีสำหรับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะครับสามารถติดตามรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook เอส เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ YouTube อ่า Channel RMUTT Radio คลิปสั้นๆทาง TikTok ครับ RMUTT Radio วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังผมผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์อาจารย์ดวงเดือนพร้อมทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิทยุราชมงคลธัญบุรีร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีสนับสนุนการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน
ติดตามรายการสาระความรู้ด้านสุขภาพนะครับผ่านทางรายการ Wellness Talk ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ RMUTT Radio Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตครับ ท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีประเด็นซักถามในเรื่องของสุขภาพนะครับ สามารถลงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ